สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับเนาะตอนนี้แอดก็มาอยู่ สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเห็นมาตามแนวทางนั้นแม่ขาวเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้หนึ่งสองว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเลยโทรไปตามเนาะครับท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นเลยโทรไปตามเนาะครับเนาะ เราก็สิมาตาม ว่างวดนี้มันจะเป็นจังได อันนี้ต้นนั้นอันนี้ต้นอิหยังเสน่ห์จันแดง
แต่นี่จัดแดง
เสน่ห์จันแดง
ออกสามดอกแล้วแต่กี้มันมีสองเห็นว่ามันมา
โอ้ต้นเสน่ห์จันแดงออกดอกมันให้โชค
มีโชคครับ
งวดที่แล้วหันอันงวดที่แล้วก็ได้สิบสองติ
มาที่แล้วได้ หนึ่งหนึ่ง เจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดทั้งหมด
เบิ่งบ่ชัดนะ
คือว่าได้สิบสอง
มันเบิ่งสิได้สิบสอง
โอ้มันเป็นดอก
นี่มันเป็นดอก
โอ้ต้นเสน่ห์จันแดง
นี่แต่กี้มันมีสองดอกบัดมันขึ้นมาอีก
ขึ้นมาขึ้นมาอีกดอกหนึ่งเป็นสาม
เป็นสาม นี่แหละ ที่ว่าเขาจะว่าผู้ใดปลูกเป็นนี่เป็นดอก
เป็นดอก
มีวาสนาล่ะก็สิขอโชคขอลาภมีโชคมีลาภนะ
โอ้ มันก็เขียให้โชคให้ลาภติ
เออ คนก็สิเขียนนี่ล่ะปกติก็เจ้าสิเลาะหาอยู่เด้
หาที่มันเป็นดอกกันบ่ เฮ้อ
หาที่มันเป็นดอก
โอ้เพราะว่าอยู่เฮียนปลูกไว้อยู่สองมันมีอยู่สองต้นสองกระถางอยู่นี่ เสน่ห์จันแดงนี่
เป็นแบบนี้
แต่ยังบ่ยังบ่ทันเป็นดอก
โดนแล้วบ่
ออกมาปลูกโดนแล้วยังบ่ทันเป็นดอกเทียมันบ่มีโชค <laughs> โชค
อันนี้
บ่มี
มาส่องเอ้าเขาว่าใบมันก็บ่แม่นยอดอ่อนสิก็บ่แม่นนะ
อืม
ก็เลย
อืม
มันขึ้นสองดอกแบบเลยมา มาส่องมึงอีก อาจจะแม่นเลขที่มีโชคมีลาภวาสนา ก็ให้ขึ้นมาอีกว่าซั่น
โอ้ขอเพิ่นให้ให้ให้ออกดอกอีก
ให้ออกดอกมาอีกก็เลยไปจุดธูปบัดนี้จุดธูปก็ได้สี่
อืม
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
อืม ตะกี้มันออกมาเป็นสองดอกก็เลยตีว่าเป็นหนึ่งหนึ่งบัดนี้
โอ้ โอ้
บ่หนึ่งหนึ่งกับสองสองว่าซั่นเมื่อที่แล้วก็จำบ่ได้คักเนาะหนึ่งหนึ่ง เจ็ดว่าซั่น
หนึ่งหนึ่งเจ็ดติ
น่า น่าจะว่า
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสักกะบ่นะหนึ่งหนึ่งเจ็ดว่าซั่น
โอ้ อันนี้คือตีเอาอันว่างวดก่อน คือจุดธูป
จุดธูป
โอ้จุดธูป
อืม
มันดิมันเป็นหนึ่งหนึ่งอันเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่งวดก่อนนั่น
เออมันเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ว่าเป็นหนึ่งหนึ่งสองว่าแม่นนั่นบ่
อืมมันจำจำเลื่อมน่ะนะ
โอ้ลืมโอ้
ก็เลยมันก็คล้ายๆกันล่ะมัน นั่นซื่อๆเพียงแต่มัน ถ้ามันเมียขึ้นมาแล้วมันลืมโลด
<laughs>
นี่ล่ะคือมันออกจังว่าโทรไปหาเจ๊แดงให้
โอ้ บาดบาดในงวดนี้ก็มาจุดอยู่นี่บ่
งวดนี้ก็มาจุดอยู่นี่
โอ้ได้สี่สี่สองศูนย์
อืม สี่สองศูนย์
อืม
ขอ
แต่ว่าอันเอาน้ำมาหดมันเปียแล้วบ่ถูก
อืมมันกระโดดแล้วเนาะ
อืม แต่ต้นแต่ต่องวดมันตัวซะนี่
งวดนี่ล่ะ
เออนั่นล่ะงวดนี้ล่ะตะตองวดด้วยห่อนเขาห่มกัน
อืมจะพัดดอกอันนี้ออกนะ
เขาห่มมันห่อน
จะพัดดอกอันโชค จันแดงมาเสน่ห์
อืม มันหัวตะออกกันบ่นี่ดอกนี่
เออมันก็สิออก
หัวตะขี้ออก
อืมมันก็สิออกมา ได้ ประมาณ อาทิตย์กว่าแล้วล่ะ นี่ล่ะครบรอบมัน บาดมันก็แตกกิ่งก้านออกมาเอง
เออออกดอกดิ
ออกกิ่งก้านออกมา
มันออกดอกนี่โบราณเพิ่นว่า มันสิให้โชคเพิ่นสิให้โชคแม่นบ่
อืมคือจะว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภ
เออคันออกดอกเพิ่นสิให้โชค โอ้เป็น มีส
แต่กี้มีสองดอกหนึ่งบัดมี
เออบัดนี้มีสามดอกดอกที่สามขึ้นมาล่ะ
อันอันนี้ตอนแรกก็สิคิดว่าเป็นเป็นยอดใบมันนะมันที่จริงมันบ่แม่นเบิ่งใส่กันแล้วมันบ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่นเป็นดอก เป็นดอก
เลยเป็นดอก
อืม
ปกติหาหายากเด้อที่เป็นดอก
โอ้หายากที่คันคันเสน่ห์จันแดงนี่ออกดอกนี่หายากเด้
แต่ว่า เพิ่นก็สวดแล้วนะเพิ่นเพิ่นมาสวดแล้วยกมาจากพุ่นเพิ่นมาสวดแล้วก็เลยข้อยก็เลยมาขอ
อืม โอ้ปู่มาปู่สวดพร้อมบ่
สวดสวดอยู่เทิงพุ่นล่ะสวดก็เลยเพิ่นสวดก็เลยมาขอแล้วก็เลยมาจุดธูป
ก็เลยมาขอ ออกดอกออกดอกสามดอก
แล้วก็ เกล็ดพญานาคนี่ก็
อันนี้ก็
เกล็ดพญานาคเด้อ
โอ้ต้นเจโอ้ต้นเจ็ดพญานาค
เป็นบ่ย้อนลงย้อนลงค่ะถ้ามันออกดอกมากก็เงินทองไหลเข้าโศกให้ลาภ
อืม โอ้ ถ้ามันเป็นดอกนี่
เออมันก็เป็นดอกเด้อยู่กลางๆมันก็เป็นดอกมาเยอะ แต่ว่าก็ค่อยมีอิหยังเข้ามาเนาะ มื้อใดบุเขาเจ้าสิมาตีทางก็สิเทปูน
โอ้โอ้เพิ่นปรับ
เทปูนอ้อม
โอ้เพิ่นปรับที่นี่เพิ่นสิเพิ่นสิเทพื้น เพิ่นสิเทพื้นใต้กุฏิติ
เพิ่นสิเทอ้อมนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นสิเพิ่นสิเทอ้อมใต้กุฏิ
เพราะว่าเพิ่น เวลาฝนตกมาน้ำมันไหลเข้ามานี่ ก็เลยสิเท
โอ้เพิ่นสิเทเขาเจ้าสิมาเทให้บ่
ก็
มีเจ้าภาพมาเทให้บ่
มันก็บ่มีเจ้าภาพล่ะแต่ว่าก็สิ ยอดบริจาคผู้นั้นผู้นี้มาก็
เฮ้ออันเฮ้อ
คือมาร่วมกัน
โอ้ออกมาร่วมกัน โอ้
บริจาค
เขาเจ้า
เขาเจ้ามาซอย
เขาเจ้ามาซอย
เจ้ามาซอย
เอามาร่วมกันก็สิเอามาเทใต้กุฏิของอาจารย์
ออก มาซอย เจ้ามาซอย หลายคนเขาเจ้าก็ อืมมาซอย บ่มีเจ้าภาพทุกคนแต่ว่าเขาเจ้ามาซอย
อืมเจ้าภาพหลายคน
เจ้ามาซอยบริจาคซอย
มาซอยกัน
ผู้ละเล็กละน้อยผู้สิบผู้ซาวผู้
อือเออ เอ้ายังพันได้เห็นห้องน้ำนี่เฮ็ดเฮ็ดแตะเหิงกัน
เฮ็ดเฮ็ดได้ ได้บ่ทันพอเดือนดอก
อืมเฮ็ดจังบ่ถึงเดือนโอ้หัวตะกี้เห็นลืมเบิ่ง ห้องน้ำอาจารย์
ห้องน้ำ มีความกันแล้วก็
ปูกระเบื้องละบัด
บ่
ยังพันได้ปูกระเบื้อง
บ่ทัน มียอดบริจาคมากก็
อืม
ก็จั่งได้เฮ็ด ต่อเติมเล็กๆน้อยๆไปนะ
ของใหม่บ่ปะนะ
ซื้อแตะโดนแล้วครับ เลขกันตัวสิบสองคนบ่มักอันอันใส่งวดอันที่แล้วครับจุดธูป ได้ตัวใดครับ
มาที่แล้วอันตรง
โอ้ เอ้ามันเข้าหมดทั้งสามตัว
สามตัวนะ
อ้าตัว หมดที่แล้วไหม
มามาต่อไป
อ๋อ
มาละ
โอ้นี่งวดที่แล้ว งวดที่แล้วได้ ศูนย์หนึ่งสองปาดเข้าฮอดสามตัว
บ่ได้บอกผู้ใด
อาจารย์ว่าได้บอกผู้ใดเลยบ่ โอ้ยมันก็บ่ได้ โชคได้ลาภนั่นแล้วซั่น
ไปบอกไปบอกสิบเอ็ดครับศูนย์หก
เขาไปบอกสิบเอ็ดกับศูนย์หก
ไปบอกสิบเอ็ดกับศูนย์เจ็ด
ก็เข้าศูนย์หกเนี่ยครับ
ว่าไปบอกศูนย์เจ็ดนะ
โอ้บอกศูนย์เจ็ด ปาดเลขทูปเข้าสามตัวเต็มๆเลย
นางมาแมงวันละคืนรถ
ปาดบาดในงวดนี้ ตัวนี้บ่ครับ
เออ
มึงเด้อ
ครับ
เสียบไฟ
นางมาไม่ต้องกลับไป
โอ้บ่ต้องกลับติครับ
ครับ
ปาดงวดมื้อนึงเข้าสามตัวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้มาเบิ่งงวดอันวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้า งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้า
มาเจ็บตัวกันมันก็ได้สามตัวกันเดี๋ยวมันมันมันตัวถัดตัวทันนะ
มันเข้าตัวติครับ
มาสามตัวมามือมือเจ็บตัวน่ะมันอะไรมันหก หลอกหกสี่สองบ่ แต่ให้มันเป็นสี่สองหกนะ ไปจุดตัวไปสี่สองหกมือเจ็บตัวกันนะ ในวันวันที่สองพฤษภานะวันสองพฤษภาไป สี่สองหกหกสี่สอง
หกหนึ่งสี่ เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
เสื้อแพ้เสื้อ
อาร์ตเลข
วันที่ สิบหกมาเราได้เลย
เลข เลขงามอยู่ด้วยครับนี่
งาม
เลขงามนี่ครับนี่ หก หกหนึ่งสี่นี่
บ่ต้องกลับไปทางคืนรถร้อยคูณร้อย
โอ้อาจารย์อาจารย์บ่กลับเลยบ่ครับนี่
บ่ซัดตรงตรงๆว่า
เอาตรงๆเลยเหรอ
อะไรตัวพ่อม
เอาขั้นแม่นอันนั้นเลยครับขั้นแม่นอัน ขั้นแม่นเอ่อสองตัวเลยอาจารย์มักตัวใดครับนี่ ระว่า โอ้ระวัง หนึ่งหกหนึ่งสี่นี่มักสิบสี่บ่ครับ
แต่บ่หกหนึ่งกับสิบหกหกหนึ่งกับหนึ่งสี่นั่นแหละมักนำกันสามตัวน่ะเพิ่นให้เด็กเพิ่นให้จังซี่ขอเพิ่นให้จังซี่แล้วมักไปทั้งสามตัวได้บ่
ตัวไรล่ะตัวเนาะ
ตามเมื่อคืนเอาเขียนให้หกเจ็ด
เอาเมื่อคืนนี่ฝันฝันบ่ครับ
ฝันฝันเอาเพิ่นเขียนให้หก
โอ้เขียนให้หกเขียนให้เลย เขียนให้หกเจ็ดเลย
ทำไปว่าเออทำไปแล้วสิได้เลยเสียบหมกใส่หมอนนะฟันว่าเขาก็ตายมาให้แล้วเด้
อืม
อืม
เขาก็ตายไม่เลี้ยงว่าซั่นเลย
เออ
แต่ว่าบ่เป็นตายมาแบบมาจะแถบเป็นเต่าไม่เลี้ยงเจ็ดตัวกันเอาซั่นดอกว่า
อืมเอาเต่ามาให้เอาเต่ามาให้เลี้ยงเจ็ดตัวเต่าเต่าเป็นหยังล่ะครับ
จังว่า
เต่าเป็นหยังล่ะ
อย่างเราเต่าเต่าอีหลีแต่เต่ามีชีวิตนี่เด้อ
ครับ
ฝันว่าได้กระต่ายแต่ว่าบัดสิได้ได้เต่าอะได้เต่าเจ็ดตัว
อืม
อืม สิเก็บกันตัวเนาะ
เอาซั่นดอก
อืมอันนี้อันนี้เลขธูปเลขธูปอาจารย์จุดมื้อใดมื้อวันพระบ่ครับ
เก็บยังแบบ
จุดมือตรง
โอ้จุดต่องวดเลยบ่ครับ หลัง ศูนย์หนึ่งสองออกแล้วก็จุดเล่นบ่ครับ
อืม
หกหนึ่งสี่ อาจารย์มัก หนึ่งสี่ ก็เลขหนึ่งหกก็เจ้าก็ยังซื้อหลายนะครับ
มันก็ซื้อต่อกันนะเนาะ
ว่านะ
เลขกันเลขกันเลขสิบหกก็เจ้าก็ซื้อหลายแต่ ปูบ้านนั้นเพิ่นซื้อตัวละล้านอยู่นี่ครับ
อันนี้เนาะ
อาจารย์เพิ่น
อ่ะอันสิบหกเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อเป็นล้านอยู่นี่ครับ
อืม
อาจารย์เพิ่นซื้อสามตัวตรงๆเนาะ
อันนี้บ่คันสมมุติว่าคันตัดว่าคันตัดก็คือ
อันเรียนก็หนึ่งสี่หนึ่งหก
หนึ่งสี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก เลขล่าง จุดธูปขอเพิ่นก่อนเอ่อเพิ่นได้สี่ศูนย์สอง
อืม
ขอเลขล่างได้สี่ศูนย์สองนะ
โอ้สี่ศูนย์สองอันอยู่อัน อยู่อันต้นอันอิหยังเสน่ห์จันแดงบ่ครับ
ว่าอ่านี่นะถ่ายเรา
ครับ
เอาเลขล่างให้เพิ่นอืมขอขอเลข ขอเลขล่างเพิ่นนะไม่ใช่เลข
โอ้ขอเลขล่างเพิ่นทีครับ
อันนี้เลขล่าง
โอ้
อืม
โอ้ยอันแม่อันอันแม่ขาวคือว่าอันอัน สี่สองศูนย์โมแมนตัวนี้ มันสี่ศูนย์สอง
ของเราได้ของที่เขาได้ตัวนั้นเราได้ตัวนี้แต่
เอ้า
เลขตัว
คนละ
เอาคนละตัวบ่ครับนี่
ว่ากันเด้อ
คนละตัวกัน
อืม
เอาคือเลขตัวเดียวกัน
เลขเป็นเดียวกัน
อันนี้ว่าธูปอันสิ้นสุดท้ายแล้วนี่เพราะว่ามันยังมีสองอันท้ายว่า
ยังสองอันที่ครับ
อืม
เบิดแล้วนะอันสุดท้าย
โอ้อันสุดท้ายหมดอันสุดท้าย
แล้วสิ้นสุดท้ายเราก็เลยว่าจุดธูปเพิ่นว่าไอ้ตัวนี้ว่าสามตัวบนนี่
อืม
ขอเพิ่นแล้วเพิ่นให้แล้ว
จ้ะ
เลยว่าอันนี้ขอขอล่างนะมันเลยได้มา
ขอล่าง
โอ้ขอลางเพิ่น
มันสิมาแต่มันสิเป็นบ่ไอ้ สองสี่กับศูนย์สี่หรือศูนย์สอง
อืม
สี่ศูนย์จังซี้นะ
กลับเอาแล้วเนาะ
โอ้มันคือตรงกันของแม่ขาวของแม่ขาวว่าดันโอ้ของเพิ่นมันสี่สองศูนย์
อันนี้ที่ศูนย์สอง
อืม สี่ศูนย์สองเอา
ซ้ำตัวเดียวกันนะกลับเอา
อืมแต่เราว่าถ้าสองตัวบ่บ่ซื้อ สี่สองก็ซื้อสี่ศูนย์บ่ซื้อสองสี่ก็ซื้อสองศูนย์ ตัดออก นี่นี่ล่ะเลขล่าง
ครับ
สามตัว
ล่างก็ได้บนก็ได้เนาะครับเนาะล่างก็ได้บนก็ได้ มาเบิ่งเลข อยู่ว่าเลขขันน้ำมนต์ เลขขันน้ำมนต์ เป็นอันตัวเท่าเงินเป็นสองเหรอครับมันเป็นสอง สองกับศูนย์ เอาตรงกันกับเลขธูป ศูนย์สองสองศูนย์ เอาต่อตัวนี้เป็นหยังตัวนี้เป็นสี่เอา เอามันตรงกันตัวครับเป็นสี่ศูนย์สองเนาะ สี่ศูนย์สอง ต่อตัวนี้เป็นหยังนะตัวนี้เป็นหกเนาะ เอาตัวที่สี่นี่ ตัวที่สี่ตีเป็นเลขหยังนะเลขหกเลขเก้าอ่ะ โอ้ยเอานี่แหละครับนี่เอาสามตัวนี่แหละมันตรงกันกับเลขธูปเลยนี่ ตรงกันกับเลขธูปนี่อัน สี่ศูนย์สองนี่ครับนี่ สี่ศูนย์สองนี่เล่างามนี่
ไปบ้านเลย
ไปใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็น ให้หมุนมา สี่เพิ่นก็คักกัน
ตีเอาแล้วตีเป็น
ตัวนี้คือเลขเจ็ดเนาะตัวนี้คือเลขเจ็ด เลขสองนี่จะงามเลขสองเลขศูนย์เลขสี่นี่ มันจังเป็นตัวจังเป็นตัวชัด อืมเลขสองนี่
แม่นคือไปท่านเป็นมาดู
เลขสองนี่ งามอันนี้เลขศูนย์
อยู่ไกลหรอก
เนาะ
มีรถที่ทำ
พี่น้องเห็นตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะอันนี้สอง ศูนย์สี่ เลขสี่
มาหาปู่
สองศูนย์สี่สี่ศูนย์สองนั่นครับ
แม่ก็บ่ได้มา
เนาะ ตรงกันกับเลขธูปเนาะครับเนาะตรงกันกับเลขธูปเลย
สี่กับศูนย์มันติดกันมันก็จับให้เรา สี่
แม่นอยู่ครับสี่กับศูนย์มันติดกัน สี่กับศูนย์ติดกันแต่ว่า มันอยู่เทิงหัวบักสอง
ไปไปเป็นรถมัน
สี่กับศูนย์ติดกันเลย
ออกสามแต่ทีนี้ออกสองมาสองมาสอง
เอามาสรุปตัวเลขของปู่ธุดงค์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะของปู่ธุดงค์นะครับเด้อ เลขธูปปู่ธุดงค์ เลขธูปปู่ธุดงค์ จุดได้กะ จุดตะตองวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้หกหนึ่งสี่เนาะครับท่านผู้ชม แต่อาจารย์ขนาดมักหนึ่งสี่เนาะครับเนาะ มาในเลข ก็มาจุดอีกก็มาจุดว่าปู่จุดขอเลขล่างเนาะครับเนาะก็บ่ได้เขียนลงมันตรงกันกับเลขขันน้ำมนต์เนาะครับเนาะ เลขขันน้ำมนต์กับสี่ศูนย์สองนาะครับท่านผู้ชม กับเลขธูปกับสี่ศูนย์สองศูนย์สองสี่นี่เนาะครับเนาะตัวเดียวกัน นะครับท่านผู้ชม อันนี้ของปู่ธุดงค์เนาะครับเนาะ เลขธูป หก หนึ่งสี่นะครับเนาะเลขขันน้ำมนต์สี่ ศูนย์สองนาะครับเนาะ บาทนี้เลขแม่ขาวเพิ่นจุดเนาะครับท่านผู้ชมเลขแม่ขาวเพิ่นจุดอยู่ ต้นเสน่ห์จันแดงนั้นเป็นดอกเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นได้สี่ สองศูนย์เนาะครับเนาะมันตรงกันกับเลขขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม มักกะจัดขัดกระพาน งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่ ขอให้ท่านผู้ชมได้เรื่องเฮง โชคหมานเนาะครับเนาะ ขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม